สวัสดีเจ้า FC แล้วก็ลูกศิษย์แม่มด วันนี้แม่มดมาทำคลิป เช้าเมืองไทยขึ้นเมืองไทย วันที่ 5 ใช่ไหมคะ ตอนนี้แม่มดอยู่อเมริกาค่ะ เป็นเช้าวันที่ 4 วันศุกร์ที่ 4 ค่ะ ของที่อเมริกาแคลิฟอร์เนียเจ้า วันนี้แม่มดจะมาพูดเรื่องของโครงการจิตอาสาแม่มดนะคะ เพราะว่ามีหลายท่าน inbox มาสอบถามว่า หมอลุงตู้ ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว จากไปแล้วแม่มดจะทำโครงการอยู่ไหม คือ ขอชี้แจงก่อนบางทีอาจจะเป็น FC หรือว่าเป็นลูกศิษย์ใหม่ๆนะคะ ยังบ่ค่อยรู้เรื่องที่มันย้อนไปมากกว่า 3 ปี แม่มดมีโครงการจิตอาสามะเร็ง หรือว่า Cancer Hope Village เนี่ย จัดตั้งขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อปี 2010 นะคะ ปัจจุบันนี้ปี 2020 กำลังเข้าสู่ปีที่ 11 โดยโครงการแรกคือโครงการคลินิกสงฆ์ก็คือรักษา พระสงฆ์ไทยลาว ในประเทศสหรัฐอเมริกาถวายนะคะให้กับพ่อปู่ชีวกโกมารภัจจ์ อาจารย์หมอ ที่เคารพบูชามาตลอด แล้วก็ตอนหลังก็เริ่มจะช่วยบ้างในกรณีที่คนไทยคนลาวตกงานยากจน ไม่มีเงิน แม่มดก็พอช่วย นะคะในอเมริกาแต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยจำนวนมันไม่มาก เพราะว่าสวัสดิการ ที่นี่ดี ถ้าเปรียบเทียบกับเมืองไทยนะคะ ก็จะดีกว่ายกเว้นที่ว่า เพิ่น บ่ได้อยู่ในโรงพยาบาล คือที่นี่เนี่ย ส่วนมากคนที่เป็นก็จะอยู่โรงพยาบาลที่เป็นหนักๆเนี่ย จนกระทั่งเสียชีวิต ก็จะมีโรงพยาบาลให้อยู่ แต่พอได้กลับไปเมืองไทย เมื่อปี 201 12 มั้งคะ มันจะต่อจากอเมริกาประมาณ 2 ปี ที่ว่าได้มีโอกาสได้เจออาจารย์หมอสำริดธรรมฤทธิ์นะคะ ท่านเป็น นายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านมะเร็งตับและถุงน้ำดีที่โรงพยาบาลอุดร เป็นท่านแรกที่ชวนแม่มดไปช่วยกัน ดูเคส มะเร็งตับ โดย นำมารักษาร่วมกรณีที่ ลูกไข้ไม่สามารถจะ รักษาการแพทย์ปัจจุบันไม่ว่าจะ ฉายแสงคีโมผ่าตัดได้แล้ว อันนี้คือจุดที่แม่มดเริ่มเข้าไปช่วยฉะนั้น นับแต่พี่หมอสำลิดบอกมาก็น่าจะ ปี2012ใช่ไหมคะก็ประมาณ8ปีแต่แม่มด ไปเมืองไทยน้อยตอนนั้นไปแค่ปีละไม่เกิน1เดือน เสร็จเรียบร้อยก็เริ่มที่จะเรียนรู้ว่าเมืองไทยมันมีเคสมะเร็งยากจนเยอะ โอ้มีเยอะเยอะเลยที่โรงพยาบาลไม่สามารถจะรักษาได้แล้ว อันนี้แม่มดอยากจะให้พวกเราข้ามผ่านนะคะว่าอย่าไปแบบว่า ทะเลาะกันหรือว่าอย่าไป ต่อว่าซึ่งกันและกันมาต้องไปต่อว่าว่าคุณหมอบรักษาหรือว่าอย่างมันไม่ใช่มันด้วยตามขั้นตอนที่ทางโรงพยาบาล ทางแพทย์แผนปัจจุบัน ขั้นตอนทุกอย่างคือทำให้หมดแล้ว แล้วไม่สามารถจะรักษาต่อได้ นะแม่มดจะสอนบอกพวกเราตลอดว่าการรักษาที่ดีที่สุดคือแพทย์ผสมผสานคือรักษาด้วยกัน นะพวกเราต้องข้ามผ่านตรงนี้ให้ได้ นะคะเรียนรู้แม่มดถึงได้เน้น ไลฟ์สดสอนพวกเรามา2 ปีครึ่ง จนถึงวันเนี้ย นะก็โครงการยังมีอยู่นะเจ้าส่วนวัดจอมทองแม่มดก็ได้ฮื้อพี่อ๋องนะคะได้คุยกับทางท่านเจ้าอาวาสน้องเบิ้ลคนที่ดูแลว่าเรายังดูแลต่อไปท่านใดยากจนยากไร้ไม่มีที่ไปเลยมามีที่พึ่งมามีที่ไปก็ไปที่วัดจอมทองส่วนท่านใดที่เดินทางไม่ได้ ต้องอยู่บ้านนะคะไม่สะดวกไปก็ติดต่อทีมจิตอาสาเรานะคะโดยรองปู ลุงนภาก็ยังดูแลอยู่ฉะนั้นทุกอย่างเรื่องเคสมะเร็งยากจนยังดูแลอยู่เจ้า ฝากไว้เจ้า